มิกซ์ เฉลิมศรีชายที่มีชื่อเสียงด้วยวีรกรรมแฟนเก่าทำให้เพื่อนๆต้องการทำลายความสัมพันธ์ของเขาซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกสนานและมีความผิดหวังทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแอร์ คนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริง ในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนานทำให้เขาต้องการเปิดเผยเหตุผลที่เป็นจริงในการเลิกรากับแฟนเก่าซึ่งเป็นเรื่องที่มีความผิดหวังและสนุกสนาน